โอเคครับสำหรับตัวอย่างออเดอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากเนาะเวลาเทรดเนี่ยนะครับ เรามักจะดูหาให้เจอว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนใช่ไหมจากจากจากออเดอร์นี้ก็สำคัญนะ อันนี้ก็คือการเจอแนวรับนะผมเห็นแล้วว่าแนวรับอยู่ไหนเห็นไหมผมก็ตีแนวได้นะครับเนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเบื้องต้นก็คือผมเนี่ยพยายามซูมเอาออกมาเพื่อเช็คก่อนว่าแนวรับอยู่ตรงไหน อย่างเช่นตรงเนี้ยเรามองเห็นชัดเจนครับว่าโอ้โหกราฟวิ่งผันผวนมากนะครับ สร้างโซนด้านบนนะครับ ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆ จนราคาปัจจุบันอะไหลลงมาถึงโซนที่เป็นแนวรับอะแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือเราเห็นแล้วว่าอ่ะตรงนี้ลงมาหาแนวรับแล้วนะ ลงมาหาแนวรับเสร็จอะทำไมยังไม่ขึ้นไปสักทีเห็นไหมเออแปลกไหมครับทำไมยังไม่ขึ้นไปสักที ก็เพราะว่านี่เลยครับ เราจะเห็นว่ากราฟมันสร้างความหนาแน่นของราคาไว้ ดังนั้นตรงนี้มันสร้างความหนาแน่นของราคาอีก แล้วในอดีตมีแนวรับ หมายความว่า ถ้าเรามองให้ลึกไปอีก มันเปรียบได้กับการสร้าง demand ครับ demand ในอดีตกับปัจจุบันกำลังก่อ demand หรือเปล่า อ่า demand จากแนวรับ demand ปัจจุบันที่กำลังสร้างที่แนวรับ การก่อ demand ตรงนี้แท่งเทียนเป็นไง อ่ะ เราก็ต้องมาดูปัจจุบันครับว่าแท่งเทียนมันฟอร์มตัวเหมือนว่ามันมีแรงซื้อหรือเปล่า จากภาพนี้มันค่อนข้างชัดก็คือ เห็นไหม แรงซื้อดีดกลับกราฟตลอด แล้วเมื่อกี้อะถ้าเราเห็นนะครับ time frame หนึ่งนาที เดี๋ยวเปิด time frame หนึ่งนาทีก่อนอ่ะเนี่ยนี่นี่นี่หนึ่งนาทีเห็นไหมมี pin bar pin bar pin bar กลืนกินเห็นไหม pin bar ปุ๊บกลืนกินต่อแบบเนี้ยโอ้โห แนวรับนี้ครับ ค่อนข้างน่าสนใจอ่ะค่อนข้างน่าสนใจปุ๊บผมก็เลยซูม time frame เล็กเพื่อเช็คดูก่อน แล้วผมบวกเวลาไว้เลยนะ อันนี้คือเราบวกเวลาเล่นได้เลย เพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าแนวรับเนี้ยมันดูเป็นแนวรับที่แข็งแรงจริงหรือว่า strong support นะครับ ถ้าเราเจอพวกแนวรับที่มันเกิดการสะสมแรงอะไรแบบนี้ เกิดการสะสม demand นะครับ มันค่อนข้างที่จะแม่นยำก็คือบวกเวลาเราเข้าออเดอร์ไปเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะชี้ขาดได้เลยว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ จากภาพนี้ก็คือผมมั่นใจว่าจะขึ้นเนาะ มันก็มีโอกาสนะครับขึ้นนะครับ อ่ะเราก็ดูไปเรื่อยนะเนี่ยราคานะครับยิ่งลงมาแล้วยิ่งเกิด reject เรายิ่งดันราคาขึ้นมาเนี่ยมันจะยิ่งดีมากๆนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเออผมไม่เข้าแท่งนี้ผมรอ confirm แท่งถัดไปได้ไหม แบบนี้ได้นะครับได้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตรงเนี้ยเขาจะใช้ระยะเวลาในการก่อตัวนะครับ แต่ไม่ไม่นานหรอกครับ ไม่นานเพราะว่าอะไร ภาพรวมเนี่ยเห็นไหมจังหวะที่ไหลลงอ่ะ มันเป็นขาลงครับ ขาลงที่มันค่อยๆไหลตัวลงมาไหลตัวลงมาทำไมมันไม่รีบตกลงมาเลยใช่ไหมสงสัยไหมครับ ก็เพราะว่าการที่เขาลงมาเรื่อยเอื่อยๆแบบนี้นะครับ มันสร้างรูปแบบนี้ไง เห็นไหมครับ รูปแบบนี้คืออะไร เราคุยกันไปคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ไม่นานนะครับ ก็คือรูปแบบของ ending diagonal triangle ใช่ไหมเนี่ย เขาสามลูก ครบหรือยัง ลูกนี้เป็นลูกที่สามเห็นไหม ลูกที่สามก็เล่นได้นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ pattern มันก็ชัดนะครับ อันนี้เห็นไหมราคามันก็ไหลขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะที่มันขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเนาะว่าสุดท้ายจังหวะที่ชนะเนี่ย เราลองดูโซนนี้ครับ อันนี้คือโซนที่เรียกว่า demand ก่อตัวนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าแท่ง pin bar แท่งกลืนกินแท่งเนี่ย pin bar กลืน pin bar กลืน เราจะเห็นแบบนี้มันคือ price action ที่มันส่งสัญญาณว่าเนี่ยพร้อมจะไปแล้วนะ พร้อมจะระเบิดแล้วนะ แต่ไม่ระเบิดสักทีอะครับ แบบนี้มันจะดีต่อเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นมันชัด ชัด ชัดยิ่งขึ้น ดังนั้นจังหวะนี้ถ้าใครที่มือไวเนาะ ก็มารอจังหวะระเบิดปุ๊บ แท่งขนาดใหญ่ขึ้น follow แท่งถัดไป follow ต่ออะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าจังหวะนี้ price pattern มันก็ส่งสัญญาณว่ากลับตัวแล้วนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในการเล่นนะครับ strong support เนาะ ที่เราเจอแนวนะครับ แล้วราคาไม่ยอมไปสักทีนะครับ อันนี้ก็นานๆจะเกิดขึ้นทีเนาะ แล้วก็เกิดกับ โอ ที ซี ด้วยนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ ถ้าวันปกติก็เจอก็ได้เหมือนกันเนาะ รูปแบบนี้เจอได้นะครับ ทุกตลาดนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ